สวัสดีครับ ช่องพี่โอนิติเทพหรือโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์เพื่อชมภาพยนตร์เรื่องนี้ วันนี้มาร่วมงานวันเด็ก <laughs> ไม่ใช่วันเด็ก เปิดโรงภาพยนตร์สำหรับเด็กด้วยวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นอกจากดูกิจกรรม เด็กและครอบครัวในโรงภาพยนตร์สำหรับเด็กแล้ว พี่โอก็ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณซีคอนซีนีเพล็กซ์ไว้ณโอกาสนี้ นี่คือเรื่องเกมเดินมรณะจากการนำเข้าของสหมงคลฟิล์มของค่าย Lionsgate นะครับ คนค่ายเดียวกับเคียนูรีฟ จอห์นวิกเลย เป็นงานของฟรานซิส ลอเรนซ์ ซึ่งฟรานซิส ลอเรนซ์เนี่ยก็ทำหนังค่ายนี้อีกเช่นกัน นั่นคือ Hunger Games Hunger Games ทุกภาคเป็นผลงานของฟรานซิส ลอเรนซ์ และเรื่องราวก็คล้ายๆกับอันนี้ก็คือ แข่งกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือนักสู้คนสุดท้าย และคนที่ตกรอบนั้นคือต้องเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เหมือน Hunger Games เลย แล้วก็เรื่องนี้เป็นผลงานของสตีเฟนคิง จะว่าเขาลอกกันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่านี่เป็นงานแรกๆของสตีเฟนคิง ตอนที่ยังใช้ชื่อนามแฝงว่าริชาร์ดแบชแมนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ปีนี้จะมีหนังของสตีเฟนคิง สตีเวนนะครับ ไม่ใช่สตีเฟน มีหนังของสตีเวนคิงอีกเรื่องหนึ่งคือ Running Man เป็นหนังที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เคยแสดงแล้ว ก็เป็นงานจากนามแฝงริชาร์ดแบชแมนของสตีเวนคิงเช่นกัน คือสมัยนั้นพี่โออ่านมาอ่านจากเพจไหนไม่รู้หรือว่าอ่านจากต่างประเทศไม่แน่ใจ เขาบอกว่าสตีเวนคิงเนี่ยโดนสำนักพิมพ์ ให้เขียนแค่ปีละเรื่อง แต่ว่าเขาไม่พอกินเขาเลยต้องเขียนหลายเรื่อง รู้สึกว่าจากหน้าตัวตัวร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ ถ้าใช่ก็ขอบคุณ ถ้าไม่ใช่ก็ขอบคุณคนที่เขียนนะครับสตีเวนคิงตอนเด็กๆ พี่โออ่านประจำเลยเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนิยายสยองขวัญจำนวนมากนะครับ Salem's Lot Carrie เอ่อ Pet Sematary ก็อะไรนะ มันกลับจากป่าช้าหรืออ่านอ่านมากเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่โอเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ระยองแนะนำให้อ่านนะครับ พี่เขาชื่อโอสุภพันธ์ร้านนี้อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยว <laughs> เขาแนะนำให้อ่านแล้วเขาก็ ยังอธิบายว่ายังพยายามสรรหาเรื่องอธิบายเรื่องราวจนพี่โอติดผลงานของสตีเวนคิงสมัยก่อนนั้นเขาเรียกสตีเฟนนะครับซึ่งตัวสะกดก็เป็น พี เอช แต่ว่าปัจจุบันนี้เรารับรู้แล้วว่าคำว่าครูสอนภาษาอังกฤษก็บอกนะครับคำว่าสตีเฟนที่สะกดด้วย พี เอช เนี่ยก็ออกเสียงเหมือนตัว V เหมือนกันอ่านว่าสตีเวนเหมือนกันแม้แต่ตัวสตีเวนคิงเองก็ออกเสียงเรียกชื่อตัวเองว่าอย่างนั้นนะครับมาพูดถึงเรื่องนี้ กติกามีอยู่ว่าอย่าเดินช้ากว่าความตาย ก็ความยาวชื่อภาษาอังกฤษ The Long Walk พี่โอก็นึกว่าจะเป็นหนังมหากาพย์ยาวเหยียด ยาวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เพราะว่ามัน long ไง Long Walk ปรากฏว่าหนังสั้นแค่ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาที แล้วก่อนหน้าที่จะดูวันนี้เป็นวันที่สามของการเข้าฉายแล้วนะครับหนังเข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยาวันนี้วันที่ สิบสาม แล้วพี่โอได้รับเสียงกรอกหูมาเยอะมากตั้งแต่ไปที่พรอมนาดบางกะปิแฟชั่น ใครๆก็บอกว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากแม้แต่พนักงานหรือว่าเพื่อนๆที่ดูกันมาแล้วใน Facebook YouTube TikTok นะครับ เจ้าของโรงหนังเออผู้จัดการโรงหนังเองก็แนะนำให้พี่โอเข้ามาดู แล้วก็กรุณาให้อัปเกรดให้พี่โอได้ที่นั่ง วี ไอ พี ด้วย ต้องขอขอบคุณมาก ตอนนี้ต้องโฆษณานิดนึงว่าที่นั่ง วี ไอ พี โซฟาสบายมาก คู่ละ แปดร้อย นะครับ นั่งแบบ สบายอ่ะ มีที่วางแก้วน้ำที่วางข้าวโพด แล้วก็คือบิดตัวได้สบายโดยที่ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตด้วยนะครับ ไม่รบกวนคนอื่น ก็พี่โอดูตรงนี้เราจะเกิดสมาธิกับหนังเรื่องนี้เต็มเปี่ยม คะแนนเรื่องนี้ได้สูงมากครับจากทั้งเว็บมะเขือแล้วก็ ไอ เอ็ม ดี บี เว็บมะเขือได้สูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนักวิจารณ์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากประชาชน แสดงว่าประชาชนไม่ได้ชอบเรื่องนี้เท่านักวิจารณ์ และพี่โอดูเรื่องนี้พี่โอดูแบบนักวิจารณ์หรือประชาชน พี่โอก็ดูทั้งสองแบบ พี่โอฟังจากที่เขากรอกหูกันมาว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เราก็เห็นด้วยในส่วนที่มันดีส่วนที่มันกดดันนะครับ ส่วนที่เป็นเพลงประกอบก็รู้สึกเขาจะไม่ใช่คนเดิมเนาะ ความดีความกดดันทั้งหลาย แต่คุณผู้ชมครับ เรา ปัจจุบันเนี้ยพศนี้คศเนี้ยเราได้ดูหนังประเภทนี้มาเยอะมากแล้ว ทั้ง มีอะไรนะเอ่อ Battle Royale ใช่ไหม Hunger Game ของ Francis Lawrence เองด้วย อื่นๆอีกมากมาย สิบสาม เกมสยอง <laughs> ประมาณนี้ของพี่มะเดี่ยว มันมีแนวคิดเหมือนเหมือนกันก็คือเอาคนมาเล่นเกมเพื่อความบันเทิงเหมือนกัน แล้วก็ต้องให้คน จะสู้กันเองบ้าง หรือว่าสู้กับโชคชะตาบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายเหลือคนเดียวที่เหลือตายหมด ก็ เรื่องนี้ กำหนดกติกาไว้ว่าห้ามเดินต่ำกว่า สาม ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ มีนาฬิกาจับเวลาให้ อันนี้เราก็เป็นจุดที่น่าสงสัยว่าทำไมมันโหดมันโหดร้ายจริงๆนะสตีเวนคิงบอกว่าอันนี้เขาขอปรับแล้วนะ ปรับแก้ให้ลดจากในหนังสือ สี่ ไมล์เหลือ สาม ไมล์นะครับ แล้วก็แก้จำนวนประชาชนที่เข้าแข่งจาก หนึ่งร้อย เหลือ ห้าสิบ ก็ ห้าสิบ เท่ารัฐอเมริกาพอดี แต่เรื่องนี้ถ่ายที่แคนาดาแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันอยู่ในสหรัฐอเมริกา เอ๊ะ บอกไหมบอกบอกนะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าแต่ละคนเป็นตัวแทนรัฐไหน แต่บอกว่าแต่ละคนเป็นตัวแทนของแต่ละรัฐนะครับ ก็มีดาราที่เรารู้จักก็นี่ ฮอฟแมน ลูกชาย ฟิลิปซีมัวร์ฮอฟแมนนะครับคูเปอร์ฮอฟแมน พ่อเขาบอกว่าไม่อยากให้เป็นดาราถึงขนาดสั่งเสียไว้ก่อนเสียชีวิตว่าอย่าให้ลูกเป็นดารานะ แต่ในที่สุดลูกก็มารับบทนำเรียบร้อยนะครับ แล้วส่วนคนนี้เดวิดจอห์นสันเราน่าจะจำได้จากเรื่องเอเลียนโรมูลัสอูชอบมากพระเอกเลยนะเนี่ย พระเอกระดับพระเอกสามคนเลยนะนี่ก็เบนหวังจากคาราเต้คิดนอกจากคาราเต้คิดแล้วเขาก็แสดงเรื่อง American Born Chinese นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นตัวประกอบตลอดเลย เล่นเรื่องอะไร Mean Girls ใช่ไหมก็ตัวประกอบ เล่นเรื่องนี้ก็แบบประกอบประกอบ ประกอบแบบว่าไม่น่ามารับเล่นนะโอ้โหแบบว่าดูแล้วน่าเวทนาอนาถามากเดินกระเพกกระเพกเราก็คงรู้ชะตากรรมใช่ไหมว่าตัวเอกอย่างน้อยต้องมีขับเคี่ยวกันแค่สองคนนี้เท่านั้นแต่เนี่ยเพิ่งจะดู Karate Kid ของเขามาหยกๆแต่เขาอาจจะตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ในขณะที่ยังไม่คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จกับ Karate Kid ก็ได้นะครับเพราะว่า American Born Chinese นั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็ ไม่น่ารับอ่ะน่าจะรอหนังใหญ่ๆปังๆของตัวเองที่ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งดีกว่านะครับแบบ ค่อยๆทำปีละเรื่องสองเรื่องก็ได้ไม่น่ารับเรี่ยราดอย่างนี้เลยดูแล้วน่าสงสารมากคือ ต่อให้ชื่อขึ้นเครดิตเป็นลำดับแรกๆก็ไม่ควรนะครับแตกต่างจากมาร์คฮามิลซึ่ง เป็นจะบอกว่าเป็นตัวประกอบออกน้อยกว่าเบนหวังแต่บทใหญ่กว่าบทสำคัญกว่าก็คือบทนายพลผู้ทรงอิทธิพลที่ทำเป็นผู้ควบคุมการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็เป็นผู้กำจัดผู้แข่งขันแต่ละคนด้วยและแต่ละแต่ละคนนี้ก็มีความหลังมีเบื้องลึกกับนายพลมาร์คฮามิลหรือลุคสกายวอล์กเกอร์จาก Star Wars นะครับอันนั้นก็ถือว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเล่นแต่เรื่องนี้เขาเขาจะเล่นเพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นบทร้ายที่สุดในชีวิตจะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับมาร์คฮามิลนี่แค่พลังเสียงก็ยิ่งใหญ่กว่าชาวบ้านคือ หลังๆเนี่ยเขาเป็นนักพากย์แล้ว แล้วพลังของนักพากย์เนี่ยเราก็รู้ว่ามัน มัน inner มันเต็มขนาดไหนนะครับคือเล่นดีกว่าตอนเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์เยอะ ขึ้นพอมาร์คฮามิลมารู้สึกว่าคนนี้ทรงพลังจริงๆส่วนคนนี้ ไม่รู้ไม่รู้จัก ข้ามไปคนนี้รู้สึกจะขี้แตกตายหรือประมาณนี้ หรือคนอื่นไม่แน่ใจนะครับก็ในหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีนี้ยาวแล้วนะยาวสำหรับพี่โอแล้วมันมีบทคำพูดคือก็เดินไปคุยไปเดินไปคุยไป เราก็ต้องมานั่งดูคนเดินตลอด หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาที แต่ดาราเขาบอกว่าในการถ่ายทำก็เดินจริงนะเดินเป็นร้อยร้อยไมล์เดินไปทั้งหมดสี่ร้อยไมล์ได้เดินวันวันละเท่าไหร่สามสิบไมล์หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะก็ประมาณนั้นแหละครับถ้าเดินถ่ายทำวันละสิบชั่วโมงมันก็เหมือนกับเดินตามความเป็นจริงเลยในนี้บอกว่าไม่มี ไม่มีเส้นชัยแต่เราก็แปลกใจว่าทำไมถึงมีการจัดวางคนดูในจุดที่คิดว่าจะเป็นเส้นชัยในจุดที่คิดว่าจะได้ผู้ชนะก็แปลกบางทีคนอาจจะอึดมากกว่านั้นก็ได้นี่ดูเรื่องนี้แล้วพี่โอนึกถึงการแข่งขันมาราธอน movie movie marathon ของเมเจอร์เลยนะครับถ้า ลงชื่อสมัครแข่งแล้วทุกคนต้อง ทุกคนที่ตกรอบคือต้องตายเนี่ยมันจะมีคนสมัครไหมพี่โอก็งงเหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยมันต่างจาก Hunger Games Hunger Games มัน โดนจับโดนสุ่มเลือกแต่เรื่องนี้ทุกคนสมัครใจมาสมัครใจมาแล้วทุกคนก็บ่นนะครับก็เหมือนเหมือน Movie Marathon ล่าสุดอะที่สมัครใจมาแล้วพอได้ที่สี่แล้วก็บ่น ว่าไม่ยุติธรรมเลยอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่กติกาเขาก็บอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แต่ละคนก็ล้มหายตายจากไป เราก็จะฟังบทพูดที่เป็นคำคมบ้างไม่คมบ้าง บทที่ มัน ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้าง แต่ว่าจะตัดบทที่ไม่ได้สาระออก เราก็อาจจะไม่อิน เพราะว่าเราจะต้องรู้สึกเหนื่อยกับการเดินครั้งนี้ รู้สึกเบื่อกับการเดินครั้งนี้ เช่นเดียวกับตัวละครนะครับ ดังนั้นก็จะมีบทที่น่าเบื่อบทที่น่าเหนื่อย มาให้เราได้รู้สึกเพื่อที่เราจะได้อินในตอนท้าย อันนี้พี่โอก็เข้าใจนะ แล้วคนจะมาวิ่งจะมาเดินมาราธอนเนี่ย ในเมื่อทุกคนเติมน้ำได้อยู่แล้ว แล้วมีการรับแจกอาหารอยู่แล้ว จะจะพลุงพลังใส่เสื้อผ้าใส่อะไรที่มันมากมายเกินความจำเป็นขนาดนี้ทำไมนะ ก็ มันน่าจะเป็นชุดที่ทะมัดทะแมงเหมาะกับการเดิน คือไม่เห็นจะเต็มจะต้องใส่ สองสามชั้นอะไรประมาณนี้ พกแค่สิ่งที่จำเป็นก็พอแล้วนะครับ ในเมื่อน้ำก็เติมได้ น้ำก็เติมได้แล้วก็เวลาจะถ่ายเวลาจะปัสสาวะก็ระหว่างทางเรี่ยราดไปเลย มันไม่เห็นว่าตัวละครจะต้องใส่อะไรเครื่องเคราประมาณนี้แล้ว แล้วพระเอกของเราก็ <laughs> ถึงเส้นชัยเป็นคนท้ายๆพี่โอไม่บอกนะว่าใครชนะนะครับ แต่เขาอ้วนมากอ้วนฉุลงพุง ยังยังกล้าที่จะสมัครมาแข่งอีกแล้ว อืมครับ เราก็ เอาเป็นว่าพี่โอให้คะแนนในความสนุกพี่โอรู้สึกสนุกนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว พี่โอก็สามารถให้เรื่องนี้ได้ ก้ำกึ่ง สูสีกับนักวิจารณ์และประชาชนครับ ให้ไป แปด เต็ม สิบ ก็ขอบคุณซีคอนซีเนเพล็กซ์ที่ชวนพี่โอมา ดูกิจกรรมโรงภาพยนตร์สำหรับเด็กวันนี้ และชมภาพยนตร์เรื่องเกมเดินมรณะนะครับ ขอบคุณเมเจอร์มงคลเมเจอร์สหมงคลฟิล์มที่ นำเข้าภาพยนตร์สนุกๆเรื่องนี้มาด้วยครับฟรานซิสลอเรนซ์เป็นผู้กำกับ เป็นผลงานของฟรานซิสลอเรนซ์ในอนาคตต่อจากนี้นะครับ ก็จะมีคอนสแตนตินภาคสองเคียนูรีฟนะครับ เป็นนักปราบผีเป็น เป็นผู้ใช้เวทมนต์หรือเปล่า หรือว่าหรือว่าเป็นคนธรรมดาไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นเทพ อ่ะไว้ไว้ค่อยดูกันแล้วกันที่พี่โอต้องไปย้อนดูรอบเรื่องภาคหนึ่งก่อน อีกเรื่องหนึ่งก็ I Am Legend ภาคสอง วิล สมิธนะครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์อีกเรื่องหนึ่ง เกมเดินมรณะ สิบเอ็ด กันยากติกาง่ายๆ ไม่มีอะไรละนะครับ โรงภาพยนตร์ที่ สี่ ซีคอนซีเนเพล็ก นั่งสบายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นั่ง วี ไอ พี โซฟา ยอดเยี่ยมมาก ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ